บุฟเฟ่เป็ดปักกิ่งราคาแค่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทราคานี้ถึงแค่สิ้นปีเท่านั้นใหม่ตัวต่อตัวร้านนี้อยู่แถวปิ่นเกล้าถ้าอยากรู้ตามมา
รา ทำ ร้าน เพื่อนๆ ตอนนี้บิ๊กกำลังจะไปปิ่นเกล้า
เพื่อจะไปร้านอาหารจีนในตำนานเปิดมากว่า
ที่
สามสิบ ปีชื่อว่า
ร้าน
JadeGarden ร้านนี้เขาทำบุฟเฟ่เป็ดปักกิ่งราคาแค่
ร้าน รา
หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นปักกิ่งที่นี่นะเขาทำสดทุกตัวการันตีได้เลยว่าหนังเป็ดไม่มีเหนียวไม่แข็งแน่นอนนี้แหละนี้แหละเมนูที่บิ๊กอยากกินสั่งชุดใหญ่มาเลยหนังเป็ด
เป็ด บิ๊ก หนัง แลน บิ๊ก
สิบหก ชิ้นเพื่อนดูความเงางามของหนังเป็ดดิคือที่สุดหนังเป็ดนะมีความกรอบหอมภาพดีเกินความคาดหวังมากๆส่วนแป้งห่อเป็ดก็ดีนะทำมาแบบร้อนๆเลยการันตีนะคุณภาพดีจริงๆให้เป็นบุฟเฟ่เป็ดปักกิ่งในดวงใจอีกหนึ่งร้านเลยสาวกเป็ดปักกิ่งนะอยากให้มาลองสั่งเนื้อปลากระพงมาจะมาเป็นจิ้มจุ่มที่ร้านน่ะเสิร์ฟมาแบบครึ่งตัวสดๆแบบนี้นะโคตรสุดปลากระพงสดเด้งเนื้อหวานนุ่มจริงๆเมนูนี้เนื้อเป็ดผัดพริกไทยดำให้มาจานไม่ใหญ่นะรสชาติกลมกล่อมอร่อยเลยเมนูนี้ปีกเป็ดและขาเป็ดอบบะหมี่ข้นอร่อยดีเมนูนี้เต้าหู้ผัดพริกเกลือเมนูนี้ยำแมงกะพรุนไทยหมูแดงฮ่องกงก็อร่อยนะมีความนุ่มละมุนลืมสั่งนะอร่อยจริงเมนูนี้หมูกรอบหนังกรอบเนื้อนุ่มนะอร่อยอีกแล้วเมนูนี้ของหวาน
เพื่อน ตัว คุณภาพ ใน บิ๊ก ยก ใคร บิ๊ก แต่ที่ เนื้อ เมน ให้ รส เมน เข้ม เม เม หมู อย่าลืม เม เม
signature นั่นคือรังนกอัมพันดอกท้อมะพร้าวอ่อนเมนูนี้หากินยากนะของหวานที่ปิด
นั่น เมนู เป็น
job ได้แบบสดชื่นแบบสุดๆบุฟเฟ่เป็ดปักกิ่งราคา
บุฟ
หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีถึงแค่สิ้นปีเท่านั้นร้านเปิด
ที่ร้าน
สอง ช่วงเวลาในแคปชั่นได้เลยนะอร่อยๆแบบนี้อย่าลืมมากินกันนะ
ดู ของ